รายงานนะครับความพร้อมให้ท่านรัฐมนตรีได้รับทราบนะครับเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจนะครับให้กับพี่น้องประชาชนว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาสามารถที่จะดำเนินการในการปรับปรุงสนามราชมังคลาให้มีความพร้อมในการแข่งขัน AFC U23 นะครับที่จะมีขึ้นเดือนมกราคมที่จะถึงปีหน้านะครับซึ่งก็จะเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีนะครับได้แถลงความมั่นใจนะครับในการที่เมื่อท่านได้ตรวจเยี่ยมสนามต่างๆแล้วนะครับว่าเราประเทศไทยเรามีความพร้อมมากน้อยเพียงใดครับเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ครับ สวัสดีครับเรียนท่าน นายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยท่านพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง และท่านผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทย และก็ผู้เข้ารับฟังและสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ จากการที่วันนี้ ผมแล้วก็ทางผู้ว่ากกท.แล้วก็ท่านนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้มาทำการ สำรวจและดูความพร้อมของสนามราชมังคลา ก็ดูแล้ว ทาง ลงความเห็นกันแล้วว่าเรามีความมั่นใจในการที่จะจัดU23ในเดือนมกราคมความพร้อมของสนาม ของเราปรับปรุงทันแน่นอนภายในเดือนธันวานี้น่าจะเสร็จหมดทุกอย่างตามที่ทาง AFC ได้กำหนดเอาไว้นะครับเช่นกรณีของสนาม หญ้าการทาสีตัวอาคารภายนอก ห้องแต่งตัวนักกีฬาแล้วก็ห้องของผู้สื่อข่าวนะครับ ความพร้อมเรามีความพร้อมทุกอย่างส่วน รายละเอียดที่จะเสริมอะไร บางอย่างเรื่องรายละเอียดผม อยากจะให้ท่านนายกสมาคมฟุตบอลท่านสมยศช่วย ชี้แจงเพิ่มเติมแทนผมนะครับขอบคุณครับ